สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องอีหลีเด Channel ครับ วันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศบ้านๆครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านเด้อครับ อยู่ริมโขง วันนี้เรามากับน้องนาลาน แล้วก็ น้องแพรวา แล้วมากับ แครอท นี่ครับผม
ไป
ตามไปเลยครับ เอ้านารันทำอะไรอยู่น่ะ ว้าย น้องนารันน้องนารัน วันนี้จะพาไปเบิ่งบรรยากาศบ้านๆนะครับ
ตรงนี้
ไปเบิ่งริมโขงครับบ้านผมเอง
วันนี้เราจะไปไหนกันนารัน
ไป
ไปเที่ยวค่ะ
ไปแล้ว
ไปเที่ยวกาดไปเที่ยวกาด
เที่ยวไหน
ไปเที่ยวหาปู ไปเที่ยวหา
เหรอ ถ่ายเลยถ่าย เที่ยวไหนไปเที่ยวไหน เที่ยวริมโขง น้องนารันไปนี่ มาครับมื้อนี้ มาฮอดริมโขงแล้วครับนี่ มากับเจ้า แครอทน้องนารัน แล้วก็น้องแพรวาโซเฟอร์ครับ ไป พามาเบิ่งบรรยากาศ เย็นสบายครับมื้อนี้ ฝนตก ภารกิจวันนี้ก็คือ จอดจอดจอด ภารกิจวันนี้ก็คือ พาน้องแครอท ไปขี้ครับ <laughs> มา บาย อ้าว นี่ครับ ตัวป่วนประจำบ้านครับผม แล้วอันนี้ทุกที่เลยทุกที่เลย อันนี้ตัวป่วนประจำบ้านอันนี้ก็ป่วนประจำบ้าน <laughs> หมาหนึ่งตัวกับลิงอีกหนึ่งตัวครับ ไปไป หมากับลิงเขาจะคู่กัน ไปยัง พูดเบิ่งน้ำโขงผมไหม วันนี้น้องนารันมาทำอะไรครับ
มาดูน้ำโขงกันนะคะ
มาดูน้ำโขงอยู่ไหนเนาะน้ำโขง น้ำโขงน้ำโขงของใครเอ่ย
น้ำโขงของพญานาค
ของพญานาคอ๋อไป น้ำขึ้นครับตอนนี้นะ น้ำไหล
มีเรือกันนะคะ
ไป รีวิวแล้ว
มีวิว มีเรือ สองตัว มีเรือสองอัน
มีเรือด้วย
มีใบไม้
มีใบไม้
มีหอยทาก
แพ้ดูแครอทหน่อย
มีหอยทากด้วย
มีอะไรนะ
มีหอยทาก
มีหอยทาก
มีแก้จัดด้วย
อ๋อ เยอะไหม
เยอะค่ะ
ในน้ำมีอะไรบ้างในน้ำโขงนี่ ในน้ำ
ข้างล่างมีพญานาคปลา
ข้างล่างมีพญานาคหนูเคยเห็นเหรอพญานาค
ใช่
หนูเห็นเป็นตัวยังไงคะ
มันเป็นตัวเก่ง
เป็นตัวแบบไหนนะ
เป็นตัว ยกยกยก
โอ้โอ้โอ้กระยกกระยกกระยก
ท้องมันสีแดง
โอ้ท้องสีแดงด้วย ฮึบฮึบ ยืนตรงนี้หน่อย น้องนารันขี่รถอะไรมาครับ
รถ อันนี้ค่ะ
อันนี้รถของน้องนารันเหรอ เขาเรียกรถอะไรครับ เขาเรียกว่ารถอะไร
รถโมชา
รถมอเตอร์ไซค์ใส่ซาเล้งเหรอ
ใช่ชาลี
อ๋อแล้วเขาเรียกว่าอะไรรถซาเล้งไหม
ชาลี
โอเคป้าขึ้นรถครับ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
Hey, what happened?
อย่างนั้นเลยนะรอน้องด้วย นี่ตัวป่วนด้วยตัวป่วนด้วยโอ้ตัวป่วนจะขึ้นรถไปเร็วไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ครับครับวิ่งแล้วครับ โอ้โอ้ทั้งลิงทั้งคนครับ มานารันขึ้นแล้ว
ว้าว
ฮะ อ้าว เอาพี่ไปแล้วทำไงดีทีนี้เนี่ย ไปขึ้นรถไป
ไปวันนี้
เออ